สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้จะมาหาหน่อไม้ไร่เนาะ นี่สองหน่อหน่อไม้ก็เพิ่งออกใหม่ๆนะคะ มากับพี่นาง สองคนนะอุ้ยนอนอ่อนกับนี่นะ ว้าว งามคักเนาะ อุ้ย จะแกงแซ่บออกใหม่ๆเลยเด้อค่ะ ชึบ เสียมกับบ่เป็นใจ <laughs> อู้ มีซึ้งขึ้นด้วย โอ้โห ก็เป็นนั่นนี่ฮะ
ท่านได้
มันอันนี้มัน
เอาหน่อยนี้ก่อน
อืมมันเบียดกัน
อืม
อันนี้นอนอ่อนนะคะ กินต้มกินเอ่อเอาไปต้มกินกับแจ่ว นี่ค่ะสองนอแล้วจ้า หาต่อนะ เจ้าก็มาซักทั้งผีบ่ ฐานะอยู่บ่ทาง อืม หน่องามๆขาวๆเลยค่ะอู้ขาวๆก็มี ขาวๆ
ไป
อันใดล่ะ
อืม
ข้อหัก
รับละรับเตานะ
อืมไม่เห็น ข้อหักแล้วหนึ่ง อืมมันแข็งเนาะ มันยังอ่อนอยู่ ยังอ่อนยังคือสีแข็งอยู่เลย
บ่ได้ไง
มันเพิ่งเกิดใหม่มันได้ใหญ่
อืม
อืมมันยังไม่พ้นรากมันเลยนะโอ้ยังมีรากมันอยู่ อู้ ขาวเยอะแยะเลยจ้ะ อืม อืม หน่อไม้ไล่นะจ๊ะ เอาไปแกงกระแซบต้มกระแซบเนาะ อืม สวยงามค่ะ
นี่ด้วยนะ
นี่จ้าหึ มีอีกบ่
มันเริ่มจะออกแล้ว
เริ่มออกแล้วเนาะ
อืม
ข้างในก็มีนะ
เนี่ย
อ่า อุ้ย <laughs> นี่ค่ะอีกหนึ่งหน่อ ขาวๆเลยเนาะ มันเพิ่งจะเกิดเนาะ ขออภัยนะคะมันเสียมบ่ดี เราต้องมาสับทางนี้ไหม อ๋อ เอ้ย อ๋อ สับยากคัก นี่ ขาวๆเพิ่งพ้นจากดิน ชึก นี่ อุ้ย เอ้ย นี่แน่
เต่าน้อย
อุ้ย
จะเจอออก
เพิ่งจะออกเนาะ
อืม
นี่จ้ะอีกหนึ่งหนออู้หนอนี่งามนี่เนาะ
อืม
อืม
ไม่เต่ามันไม่เต่าหน่อย
ใบไม้บัง โอ้มีเต่าน้อยอีกด้วย โมเมนเต่าอันนั่นเลยค่ะเต่าหน่อไม้ หนอน้อย หนอน้อยก็เอิ้นเต่า
เต่าน้อย
อันขาวๆเนาะ
อุ้ย
อุ้ย เสียมหัก <laughs> โอ้ my god แข็งแรงแท้เห็ดจนเสียงหักนะ
เต่าน้อย
เสียมหักเลยเออเต่าน้อย หน่อไม้กำลังออกมางามงาม อืม อืม จ้ะ สับขึ้นเทิงอีกเหรอ
แน
เออโอ้ได้ปลายซ้ำ
่
<laughs> ซ้ำนี่ก็โอเคละเอ้ย ค่ะ บรรยากาศในการหาหน่อไม้ พี่น้องมาเบิ่งก่อนนี่จ้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเออนับไป ประมาณสิบกว่าหนอนี่ละจ้ะ โอ้มันนี่มานมานมาน โอ้โหเยอะมากเลยค่ะแต่หมดกับหลายเนาะโอ้โห เสียมเขาจะเป็นใจให้บ่บ่ โอ้ย หมดกับหลายนะ
ผ่ามาฟันเขากันเลยจ้ะ
ผ่าฟันเอาเนาะ เสียมบ่เป็นใจ ผ่าฟันเอา อืม อืม มันยังแก่อยู่เนาะ
อืม
อืม
มีคนบ้าง
มันยังเอ่อมันยังพ้นจากดิน
บ้านไหนแล้ว
บ่ทันได้สุด <laughs> มันยังติดกับรากมันอยู่
เป็นซับได้แล้ว
อือหือสับได้ไหม
ไม่ใช่
เสียมเรา อือหือ อืม โอ้ย โอ้ยรีโตนเสียม
ฉันทัก
โอ้
ไม่โดนซ้ำ
เอ้ย สิได้ไปออกเสียมไหมล่ะค่ะ อืม อืม ตัวคุณน้องเพิ่งมาเลย อืม อืม ตัวนี้มีแต่หน่อใหญ่ๆเนาะ
แม่น
โอ
โอ้ใหญ่มาก
้ แบบว่าพี่สะใภ้เพิ่นสับเก่งอะนะ เจ้าของนี่ถ่ายคลิปซื่อๆก็พอ สับบ่ได้เดี๋ยวเสียงมันจะหัก อืม อืม
โอ้
อุ๊ย
เสียใจ ที่ได้เสียมยานเสียมหัก
อืม
โอ้
โอ้ย เสียมบ่ไหวใส่ ผ่าฟันเอาเอา เอามีดฟันเอานะคะ อืม อือหือ โอ้ย จะได้ไปถอยเสียมใหม่แล้วอ้าย
ว้า เอา
ได้แต่ปลายมันนะ
เอาเสียมมาอีกบัดนี้
อืม อ๋อเอา สู้ๆค่ะเสียมสู้ๆ <laughs> เอาฟันอีก โอ้โหโอ้โหหน่อขาวๆเลยจ้า
โอเค
อืออืออือ อืม มีดฟันเอา บ่ถนัดเนาะ อ่าได้แล้วค่ะ กอเดียวได้จ้านี่อุ้ย เยอะแล้วอ่ะ นี่แน่ ดีตัวเอาผ่ามานำเนาะเอามีดมานำเนาะ
อืม
โอ้โห
เป็นกินย้อนผ้า
อือหือ อืม อืม เอาห่างมานำ นี่ อ่อนๆเลยจ้า เคาะหมดออกก่อนนะคะ เคาะหมดออกหมดลายเนาะ
อืม
หมดอันนี้กัดเจ็บเด้ อืม นี่